คอลัมน์แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์ คาดผลตรีเทพย้ายราศีต่อคนลัคนาสถิตมังกร พระราหูจรวงเล็บแปดย้ายจากมีนเข้าเดินในกลุ่มระหว่าง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พฤหัสบดีจร วงเล็บห้าย้ายจากพฤษภเข้าเดินในเมถุน สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ดย้ายจากกุมเข้ามีนระหว่าง สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเล็บเดินผิดปกติ พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ดเดินกลับเข้าราศีกุมระหว่าง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มฤตยูจรวงเล็บศูนย์เดินในราศีพฤษภ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวสำคัญทางโหรที่เรียกกันว่าตรีเทพ ได้แก่พระราหูจรวงเล็บแปด เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมา ความมืด อวิชชาหรือตัวแสบ พระพฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เจ้าแห่งปัญญาพิสุทธิ์หรือหัวหน้าดาวดี เทวดาประจำตัวทุกคน พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ด เทพเจ้าแห่งความระทมหรือตัวโทษตัวทุกข์ ตัวเศร้า มีกำหนดจะย้ายราศีในเดือนเดียวกัน จึงแม้จะได้ทำนายเค้าโครงชีวิตกว้างๆของคนทุกลัคนาราศีไปแล้ว ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในวาระตรีเทพย้ายราศีเวลาใกล้เคียงกันนี้ ขอย้ำถึงผลให้เป็นแนวทางใช้ชีวิตกว้างๆ สำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร วงเล็บ ทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำคำทำนายไปใช้ผิดประเภทเป็นชาวราศีดังนี้ หนึ่ง เตือนความจำว่าพวกท่านยังอยู่ในระยะเวลา เจ็ด ปี ที่เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ลูกหลาน หรือเด็กๆในดูแล หรือไม่ก็เรื่องความรักหรือคนรัก หรือการได้เสียกันก่อนการสมรส หรือการลงทุนประเภทเสี่ยงหรือความหวังหรือความสุข เมื่อปรากฏนี้จบลงประมาณกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนแปลงหมดสิ้น เช่นลูกเรียนจบ ลูกทำงาน ลูกแต่งงาน หรือพวกท่านเองเปลี่ยนแฟน หรือจากเคยลงทุนแบบสุ่มเสี่ยง กลายเป็นลงทุนแบบมีเหตุผลเป็นต้น สอง ออกแนวลบมากกว่าบวก ตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เป็นระยะเวลายาวนาน สิบแปด เดือน จนถึงประมาณ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเกิดปรากฏการณ์หาเงินได้มาก และคล่องมือหมุนได้สะดวก และสนุกกล้าเสี่ยง วงเล็บ พระราหูจรแปด เข้าเดินในราศีกุม ภพที่สอง การทำมาหาได้ หรือกระดุมพระมาตรฐานเกษตร แต่ด้านลบจากเกณฑ์นี้แทรกเข้ามา คือเกณฑ์ราหูค้นทรัพย์ เป็นอาการดวงแตก หรือพินทุบาทอีกประเภทหนึ่ง ที่อาจเกิดอาการทุกข์ยาก เรื่องเงิน คือหาได้แต่มีโอกาสถูกค้นทรัพย์จนกระเป๋าปิ้น ดังที่เคยมีครูโหรบานท่านเตือนไว้ว่า หากหาได้ไม่มากพอ หรือฐานการเงินไม่แน่น ระวังอาการต้องกินข้าววัด นอนศาลาห่มผ้าผี ราหูค้นทรัพย์นี้มักจะเกิดจากคนสนิทในชีวิตที่จะเล่นงานให้เจ็บแสบทีเดียวตามโฉลกศัตรูสนิทใส่ความผิดให้วายปราณตัวอย่างเช่นผู้เขียนเองเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วหนึ่งรอบคือเป็นระยะเวลาที่กำลังหาเงินคล่องมากญาติสนิทได้พาคนมาขอกู้เงินเพื่อทำธุรกิจร่วมเพราะความหวังดีต่อญาติและอวิชชาราหูบังตาขนาดเทวดาประจำตัวผู้เขียนสามด่านห้ามปล่อยกู้คือคู่ชีวิตหนึ่งและลูกสาวหนึ่งและพนักงานธนาคารที่ไปเบิกเงินสนิทสนมกันอีกหนึ่งห้ามไว้ผู้เขียนก็ไม่ฟัง ผลคือเมื่อให้ไปแล้วโดนเบี้ยวไปฟ้องพระฉุนจัดด้วยโมหะจริตหนึ่งในอาการของราหูผลคือชนะคดีได้แค่คำพิพากษากลับบ้านพอลูกหนี้ตัวจี๊ดหายเข้ากีบเมฆเพิ่มความแสบคือเสียค่าทนายความอีก อีกตัวอย่างที่พื้นดวงเดิมมีโอกาสเสียเงินแบบใจอ่อนอยู่แล้วรอเพียงเมื่อราหูมาค้นทรัพย์มีคนมาตีสนิทเริ่มยืมเงินจากหมื่นเป็นแสนและถึงหลักล้านถึงหลายล้านชวนตาค้างจนเรื่องของผู้เขียนเป็นเรื่องจิ๋วไปเลย ด้วยเกณฑ์นี้จึงเป็นระยะเวลาสิบแปดเดือนที่พวกท่านต้องระวังความเจ็บแสบเรื่องเงินหรือไม่พวกท่านอาจจะทำตัวเจ็บเองเพราะไม่มีสติหรืออวิชชาบังตาเช่นใช้ปล่อยเงินไม่ยั้งมือเป็นต้น สาม ออกแนวลบเบาๆระหว่าง สิบสาม พฤษภาคมถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปรากฏการณ์ที่บางจังหวะอาจถูกใส่ร้ายและป้ายสีจากคนมารยาแบบลมเพลมพัดให้รำคาญหูตามโฉลกหญิงมารยาใส่โทสาให้วุ่นวายพฤหัสบดีจรห้าเดินในราศีเมถุนภพที่หกอริมาตรฐานประเกษตร เช่นบางท่านถูกจับกลุ่มนินทาว่าร้ายในที่ทำงานหรือไม่มีคนยุนายให้หมางใจหรือทะเลาะกับฝ่ายหญิงในบ้านก็มีหรืออ่านอีกทางที่อาจเกิดขึ้นได้คือพี่น้องมีปัญหากันหรือพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่บางช่วงพวกท่านอาจเฉื่อยชาเซ็งๆซึ่งเป็นไปท่ามกลางค่าใช้จ่ายก็มาก สี่ ซ้อมรับโชคใหญ่มากตามระดับวาสนาจากพระเสาร์หัวหน้าดาวร้ายเริ่ม สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามโฉลกท่ายทายหมายได้เพริศพร่ายยศเงินทองวงเล็บพระเสาร์จรเจ็ดเดินในราศีมีนภพที่สามสหัสชนะเช่นเคยทำโครงการร้ายกลายเป็นหลายล้านหรือได้เซ็นสัญญาใหม่หรือได้เงินก้อนใหญ่เป็นต้นเกณฑ์บวกนี้สามสิบปีมีให้เพียงหนึ่งครั้งหากระยะนี้ยังไม่บังเกิดด้วยดาวเจ้าการเจ้าโชคนี้เดินช้าหรือไม่บางท่านทำท่าจะเกิดได้กับพันผวนยึกยึกยักยักก็ขอให้รอรอบใหญ่ที่จะเกิดปีหน้าโปรดรอฟังข่าวดี ห้า ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลับมารับสถานการณ์รอบสุดท้ายที่จะเหมือนตกอยู่ในกองเงินกองทองแต่ไม่มีความสุขเหนื่อยยากกายใจด้วยเรื่องกงสีบ้านที่ดินรถเก๋งหรือการเรียนแถมตำราห้ามค้ำรับประกันหรือรับหน้าสื่อใครๆเรื่องเงินเพราะผลอาจเสียหายหนักได้ตามโฉลกเพื่อนฝากของอย่ารับรองจะชิบหาย วงเล็บพระเสาร์จรกลับมาเดินในราศีกุมภพที่สองกระดุมพระหนึ่งในอาการดวงแตกหรือพินทุบาทปรากฏการณ์นี้เมื่อไปผสมโรงกับปรากฏการณ์ราหูค้นทรัพย์ที่รออยู่แล้วจะให้พวกท่านหาเงินได้มากผิดปกติแต่ก็ดวงแตกหรือทุกๆยากๆเรื่องเงินเพิ่มขึ้นไปสองเท่าด้วยเช่นกัน กล่าวโดยสรุปดาวย้ายราศีรอบนี้ตัดตอนระหว่างต้นพฤษภาคมถึงสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพวกท่านได้รับซ้อมโชคใหญ่จากหัวหน้าดาวร้ายแทรกมาให้ชื่นใจแต่โปรดระวังความผันผวนจัดทั้งบวกลบเรื่องเงินส่วนใครจะนินทาว่าร้ายก็คงทำอะไรพวกท่านไม่ได้นอกจากรำคาญหรือร้อนหู